ไม่สมควรทำกับพระองค์ขนาดนี้นะคะ ขออนุญาตภาพทางช่อง YouTube นะคะ ข่าวช่อง 8 ก็พอดีเจอภาพที่สมเด็จพระเทพนะคะ ได้มาในงาน แล้วมีภาพที่ขึ้นมา มีคนทำมนต์ดำคุณไสยใส่พระองค์นะคะ ใบหน้าของพระองค์ก็อยู่ในแบบนี้นะคะ ซึ่งจับตาดูมานานแล้วเป็นใครทำ ก็เจอตัวนะคะ เจอตัว มีการทำมนต์ดำใส่ราชวงศ์มานานแล้วนะคะ อันนี้เป็นทีมของศาสนาหนึ่งนะคะ ก็เพิ่งเข้ารับตำแหน่งไม่นานนะคะ ไม่ได้เลือกตั้งนะคะ แต่รอแบบ รอเก็บ ก็ไม่ได้ลงเลือกตั้ง ไม่ได้หาเสียง ไม่ลงแรงนะคะ แต่ผู้ชายคนนี้มีอายุแล้วรอตำแหน่งกัน แล้วก็ทำพิธีไสยศาสตร์นะคะ อย่างที่เห็นที่เคยทำคลิปไปหลายๆคลิปก็มีการทำไสยศาสตร์ใส่พระองค์นะคะ ก็เป็นห่วงสมเด็จพระเทพ เพราะว่าในวังมีคนที่เข้ามาเหมือนจะหวังดีกับพระองค์เยอะ แต่เหมือนมาบริจาค 1 ล้าน 5 ล้าน แต่เวลาเข้ามาแล้วทำมนต์ดำสะกดท่าน เอากลับไปให้พวกพ้องบริวารพันล้านนะคะ กลับมาทำมนต์ดำคุณไสยเหมือนน้ำเย็นนะคะ เหมือนทำน้ำเย็นแล้วปลาตายนะคะ หรือที่เขาเรียกปลาตายน้ำตื้น เราไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ อยู่แผ่นดินไทยปกป้องดูแลราชวงศ์ อย่าให้ราชวงศ์ต้องเหนื่อยเลยนะคะ ก็ฝากคนทำมนต์ดำคุณไสยนะคะ วันนี้เราก็ไม่ปล่อยไว้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าท่านจะให้อะไรล่องหนก็จะได้เช่นกันนะคะ ก็มาทางไหนกลับไปทางนั้นนะคะ สวัสดี ศิลปวัฒนธรรมไทยดีมากค่ะ